มามามา อ้าว บั้งสุดท้ายแล้วนี่ บั้งที่ 4 นะครับพี่น้องเนี่ย บั้งที่ 4 แล้วนะครับ เอาท่อห้าขึ้นรถนะครับ จากทีมงานเก่า ทีมงานใหญ่ ค่ายเดิม ค่ายหงส์เหินนะครับ มีบั้งไฟล้านพร้อมนะครับ ระวังมือ ระวังมือ
มา ได้ไหม
หางก็เรียบร้อยนะครับ เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ พร้อมจะเดินทางไกลแล้วนะครับ นี่ชมหน้าของทีมงานเพิ่นนะครับ
เอาขามาโลดขา
เตรียมตัวออกเดินทางได้นะครับ ปลายทางที่ ไปทางไหน นายช่าง เพชรบูรณ์บ่
ภูเตย เพชรบูรณ์
ภูเตยเพชรบูรณ์นะครับ ของทีมงานหงส์เหินเพิ่นสิออกเดินทางมื้ออื่นนะครับ บั้งไฟล้านหนึ่งบั้ง ท่อห้าอีกสี่บั้งนะครับ กำลังเตรียมความพร้อมเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศของเพิ่น ค่ายใหญ่ ค่ายเดิม ค่ายหงส์เหิน พุ้นอาจารย์ใหญ่เพิ่นนั่งอยู่พุ้น พุ้นอาจารย์ใหญ่เพิ่น รอติดตามผลงานด้วยครับเด้อ
สอนสองชุดกับสองชุดมาเลย